บทที่ สิบเอ็ด ไท่ซ่างหวงประชวรหนัก ในเวลานี้หยวนชิงหลิงรู้สึกแยกแยะระหว่างความจริงกับความฝันไม่ออกแล้วนางตัวสั่นขณะผลักกล่องยากลับไปใต้เตียงอีกครั้งแต่วินาทีที่กล่องยาเลื่อนเข้าไปใต้เตียงมันกลับหายวับไปกับตาทันที นางถึงกับไม่กล้าหายใจไปสามวิเอื้อมมือออกไปลูบๆแตะๆใต้เตียงจนยืนยันกับตัวเองได้ว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆนางตัวสั่นเทิ้มค่อยๆคลานกลับไปที่เตียงสูดลมหายใจเข้าออกแรงๆทีๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้มันเกินขอบเขตความรู้ความเข้าใจของนางไปไกลมาก ความรู้ทางวิชาการทั้งในด้านวิชาชีพเฉพาะกระทั่งความรู้ที่ไม่ใช่ทางเฉพาะในอาชีพทั้งหลายที่มีต่างก็ไม่สามารถให้คำตอบอะไรกับนางได้เลยสักข้อมนุษย์เราล้วนหวาดกลัวสิ่งที่ตนไม่รู้จักและในตอนนี้นางก็รู้สึกหวาดกลัวมากจริงๆประตูถูกผลักเปิดออกเสียงดังปังหยวนชิงหลิงยังไม่ทันเงยหน้าขึ้นไปดูก็รู้สึกถึงไอเย็นยะเยือกสายหนึ่งแผ่เข้าปกคลุมทั้งสี่ด้านรู้สึกเจ็บที่หนังศีรษะปลัดจากนั้นร่างทั้งร่างก็ถูกโยนลงจากเตียงไปกองอยู่กับพื้น เจ้าคิดจะแกล้งตายใส่ข้าอย่างนั้นหรือเจ้าจะตายเสียตอนนี้ หรือจะไสหัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเข้าวังไปกับข้า น้ำเสียงเย็นเยือกแผดลั่นอยู่เหนือศีรษะของนางร่างถูกพลิกอย่างรุนแรงป่าเถื่อน แรงนั้นเหวี่ยงจนนางล้มกลิ้งไปกับพื้น เจ็บปวดจนนางตัวสั่นสะท้านยังไม่ทันที่นางจะหายใจหายคอเอาอากาศเข้าไป คางของนางถูกบีบด้วยมือที่แข็งดังคีมเหล็กด้วยแรงที่ใช้นั้น มันแทบจะบดขยี้คางของนางจนแหลกอยู่แล้ว สบเข้ากับดวงตาที่โกรธเกรี้ยวของเขาใบหน้าอันเย็นชาห่างเหินเจือแววดูถูกรวมถึงความเกลียดชังที่ไม่คิดจะปิดบังเลยแม้แต่น้อยข้าขอเตือนเจ้านะไม่ต้องคิดจะเล่นลูกไม้ตื้นๆอะไรของเจ้าอีกต่อให้องค์ไทเฮาอยู่ตรงหน้าแล้วเจ้าพูดจาเลื่อนเปื้อนไร้สาระอะไรอีกล่ะก็ หยวนชิงหลิงโกรธสุดขีดในสายตาของพวกเขาชีวิตคนมันไร้ค่าขนาดนี้เลยเชียวเหรอนางได้รับบาดเจ็บหนักถึงขั้นนี้แล้วยังจะไม่ยอมปล่อยนางไปอีก คว้าจับปลายผมของเขาขยุ้มหนึ่งแล้วดึงลงมาใช้เข่าทรงตัวแล้วกระแทกศีรษะเข้าใส่หน้าของเขาจังๆแบบเต็มแรงการเคลื่อนไหวครั้งนี้นางตัดสินใจจะเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือแล้ว นางยอมใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มี ไม่คาดคิดมาก่อนว่านางจะกล้าสู้กลับ อีกทั้งยังเป็นการใช้หัวตัวเองโขกใส่หน้าเขาอีกด้วย จึงไม่ได้หลบใดๆทั้งสิ้นส่งผลให้เขาถูกโขกเข้าใส่เต็มๆจนถึงกับหน้ามืด แต่ก็ยังฝืนกัดฟันใช้ลมหายใจที่เหลืออีกเฮือกอาศัยจังหวะที่เขายังไม่ฟื้นคืนสติดีคุกเข่าลงทับเข้าบนหลังมือเขาอีกหนึ่งทีเลือดสดๆที่ไหลกบปากหยดลงบนหน้าเขาไม่หยุดผมยาวแผ่สยายกระเซาะกระเซิงราวคนบ้าที่เกิดคลุ้มคลั่งจนเกินการควบคุมก็ไม่ปานเกิดมาเป็นคนทั้งที มันจะต้องบีบคั้นกันให้เหลือแค่ทางตายเลยหรือไรทำไมต้องรังแกกันขนาดนี้ด้วยหา ฝ่ามือหนึ่งตบเข้าที่ใบหน้าของนางเต็มๆหน้านางสะบัดวูบภาพตรงหน้าพลันมืดสนิทในห้วงภวังค์อันสับสนคลุมเครือนางได้ยินเพียงเสียงของแม่นมาฉีที่เร่งฝีเท้าเข้ามาหาเร็วรี่ท่านอ๋องโปรดเมตตาด้วย อ๋องฉู่ไม่ได้แสดงความเมตตาใดๆทั้งสิ้นเงื้ออีกฝ่ามือตบซ้ำลงไปอีกหลังจากระบายความโกรธออกไปก็เหลือบเห็นรอยเลือดบนแผ่นหลังของหยวนชิงหลิงจึงสั่งด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าจัดการกับบาดแผลของนางซะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยพันปิดบาดแผลให้แน่นกรอกน้ำจือจีนไปชามหนึ่งให้นางอยู่ได้สักครึ่งวัน หยวนชิงหลิงเห็นเพียงปลายรองเท้าผ้าสีดำซึ่งปักด้วยด้ายสีทองก้าวเดินห่างออกไปทีละก้าวๆจากลานสายตาของนาง ค่อยๆคลายความตึงเครียดฝืนสูดลมหายใจต่อไปจนสุดชีวิต แม่นมาชีกับลู่หยารีบก้าวมาข้างหน้าเพื่อช่วยพยุงนางพวกนางไม่ได้พูดอะไรออกมาแค่ช่วยพยุงนางไปที่เตียงให้นอนลงเมื่อพวกนางตัดเสื้อผ้าของนางออกทั้งคู่ก็ถึงกับต้องผวาอ้าปากค้าง ลู่หยาพูดด้วยน้ำเสียงติดสะอื้นท่านโบยสามสิบไม้พวกเขาช่างไร้ความปราณีเหลือเกินแล้วพวกเขาโบยเต็มแรงจริงๆยาผงแล้วก็เคี่ยวน้ำจือจีนมาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่ต้องตัดเสื้อผ้าที่มันติดแน่นเป็นเนื้อเดียวกับนางร่างของนางสันเธอไม่หยุดแต่ทว่านางกลับไม่ได้ส่งเสียงร้องใดๆออกมาสักแอในลำคอของนางร้อนเผาราวกับมีไฟลุกไหม้กระทั่งอยากจะพูดอะไรบ้างก็ยังไม่สามารถพูดออกมาได้แม้แต่คำเดียว ขูดซับรอยเลือดทานยาผงนางล้วนกัดฟันอดทนกับกระบวนการทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆราวกับว่านางกำลังอยู่ในฝันร้ายสักฉากหนึ่งรอเวลาที่นางตื่นขึ้นมาจากฝันนั้น นางได้ยินลู่หยาถามขึ้นว่าแม่นมต้องกรอกน้ำจือจินจริงๆหรือเจ้ากะ หากไม่แล้วน่ากลัวว่าคงจะรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้เป็นแน่พูดจบ แต่น้ำจือจินมัน อย่ามัวพูดจาเหลวไหลรีบไปช่วยพยุงพระชายาเร็วเข้า หยวนชิงหลิงถูกยกขึ้นในสภาพดั่งก้อนสำลียุ่ยๆกองหนึ่งก็ไม่ปานมีของเหลวอุ่นๆบางอย่างถูกเทไหลเข้าไปในปากของนางเป็นบางอย่างที่ขมมากทำเอานางแทบจะสูญเสียความสามารถในการลิ้มรสชาติได้เลยทีเดียว ดื่มเถอะเพคะพระชายาดื่มแล้วก็จะไม่เป็นไรแล้วแม่นมฉีกระซิบที่ข้างหูของนาง หยวนชิงหลิงหวังจะกำจัดความเจ็บปวดนี้ไปให้พ้นโดยเร็วที่สุดจึงสูดหายใจเฮือกใหญ่แล้วดื่มมันลงไปอย่างไม่ลังเล บทที่สิบสองน้ำจือจิน หลังจากดื่มเสร็จนางก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นระลอกหนึ่งค่อยๆแผ่ขยายขึ้นภายในท้องซึ่งนั่นทำให้นางรู้สึกสบายขึ้นอย่างมากจริงๆแม่นมาชีพูดเบาๆว่าพระชายารอให้ท่านกลับจวนมาแล้ว ข้าน้อยจะค่อยๆปรับสมดุลให้ร่างกายท่านอีกครั้ง ตอนนี้ท่านโปรดหลับตาแล้วพักผ่อนสักครู่อีกเดี๋ยวก็จะดีขึ้นแล้วเพคะ หยวนชิงหลิงหลับตาแน่นรับรู้ได้เพียงว่าเหมือนมีประกายแสงจากดอกไม้ไฟที่ระเบิดวูบวาบสาดกระจายอยู่ในสมองของนางไม่หยุดทั้งมีเสียงเอะอะอีกทึกบางอย่างที่ดังกึกก้องไปมาจนจับใจความไม่ได้ เจ้ายังไม่คู่ควรให้ข้าเกลียดเลยด้วยซ้ำข้าก็แค่ขยะแขยงเจ้าในสายตาข้า เจ้ามันก็เหมือนแมลงวันที่คอยไล่ตอมกลิ่นเหม็นเน่าใครเห็นใครก็รู้สึกรังเกียจนั่นละหากไม่เช่นนั้นข้าก็คงไม่จำเป็นต้องดื่มยาก่อนจะมาร่วมหอกับเจ้าหรอก นั่นคือเสียงของอ๋องชูอยู่เหวินเฮาซึ่งอัดแน่นไปด้วยความเดียดฉันเกลียดชังในน้ำเสียงอย่างเต็มเปี่ยมนางไม่เคยได้ยินคำพูดอะไรที่ช่างโหดเหี้ยมเลวร้ายมากถึงขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต เสียงใครบางคนกำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในหูของนางประกายไฟที่แตกกระจายอยู่ในหัวพลันเปลี่ยนสภาพเป็นรอยเลือดสดๆแดงเถือกที่ลากยาวคดเคี้ยวเหลือคณา เวลาไหลผ่านไปช้าๆทุกอย่างก็ค่อยๆสงบลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ มันราวกับว่าบรรดาเส้นเชือกนับหมื่นนับพันเส้นที่พันกันยุ่งเหยิงอยู่ข้างในใจของนางได้ถูกคลายปมออกไปได้ในที่สุด อาการเจ็บปวดค่อยๆหายไปหรือจะพูดอีกอย่างก็คือไม่ใช่ว่าหายเจ็บแต่เป็นอาการชาเสียมากกว่า นางลืมตาขึ้นก็เห็นลู่หยายืนอยู่หน้าเตียงกำลังมองนางด้วยอาการหน้านิ้วคิ้วขมวด พระชายารู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วหรือไม่เพคะ ลู่หยาเห็นนางลืมตาขึ้นมาแล้ว จึงรีบละล่ำลักถาม ไม่เจ็บแล้วหยวนชิงพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า มันไม่เจ็บแล้ว แต่นางรู้สึกชาไปทั้งเนื้อทั้งตัวอย่างน่ากลัว นางพยายามเอื้อมมือขึ้นไปหยิกหน้าของตัวเองแต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่น้อย เจ้าสิ่งนี้ได้ผลดีเสียยิ่งกว่ายาชาอีก เช่นนั้นข้าน้อยจะพยุงท่านลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะเพคะไม่อย่างนั้นท่านอ๋องอาจจะโกรธขึ้นมาอีกก็เป็นได้ลู่หยายื่นมือเข้ามาช่วยพยุงนางแม่นมาฉีก็เดินจากข้างนอกเข้ามาพร้อมกับเสื้อผ้าชุดใหม่ในมือเมื่อเห็นว่านางลุกขึ้นแล้วก็รีบพูดว่ารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วเข้าท่านอ๋องเร่งมาแล้ว หยวนชิงหลิงยืนตัวชาแข็งทื่อปล่อยให้ทั้งสองคนถอดและเปลี่ยนเสื้อผ้าบนร่างระหว่างการพันปิดบาดแผลนางไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว หลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็มานั่งอยู่ตรงหน้ากระจกทองแดงหยวนชิงหลิงมองจ้องเขม็งไปที่เงาคนในกระจก เครื่องหน้าทั้งห้าล้วนงดงามลงตัวผิวพรรณขาวละเอียดขนตายาวโค้งงอนเป็นแพหนาบดบังเก็บซ่อนดวงตาที่ไร้ความรู้สึกคู่หนึ่งไว้ ริมฝีปากแห้งเป็นขุยซี่เซียวดูไร้สีเลือดฝาดหล่อเลี้ยงโดยสิ้นเชิงผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าผากกว้างถูกปรกไปเกือบมิดผิวพรรณไม่หลงเหลือความเงางามชุ่มชื้นเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างนั้น ด้วยฝีไม้ลายมืออันเชี่ยวชาญของแม่นมาฉีและลู่หยาหลังจากวุ่นวายมือเป็นระวิงอยู่บนใบหน้าของนางกันครู่หนึ่ง ก็เห็นว่าคนในกระจกแทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทีเดียวคิ้วโก่งเรียวงามราวใบหลิวริมฝีปากแดงระเรื่อฟันขาวเป็นประกายดวงตาเชิดดั่งพญาหงส์ทรงเสน่ห์หากแค่นางเบิกตาให้กว้างขึ้นสักหน่อยจะเสริมให้ดูมีพลังอำนาจขึ้นอีกหลายเท่าอย่างแน่นอน น้ำจือจินคืออะไรหรือหยวนชิงหลิงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ท่านจำไม่ได้แล้วหรือเพคะลู่หยาตะลึงค้าง นางจำไม่ได้มีความทรงจำมากมายที่ไม่ได้เป็นของนางแต่มันกลับเข้าไปพัวพันหลอมรวมกับความทรงจำของนางจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกันนางไม่มีเรี่ยวแรงนักต้องค่อยๆแยกแยะความทรงจำเหล่านั้นอย่างเชื่องช้า แต่นางก็ไม่ได้ถามต่อเช่นกันในเมื่อลู่หยาพูดอย่างนั้นแล้ว นางจึงทำใจให้สงบนิ่งค่อยๆคิดไปแบบช้าๆไม่รีบร้อน นางก็คงจะรู้เองว่าน้ำจือจีนคืออะไร สิ่งหนึ่งที่นางมั่นใจได้คือมันต้องไม่ใช่ของดีงามอะไรแน่ นางลุกขึ้นยืนก้าวเดินออกไปสองสามก้าวไม่รู้สึกเจ็บที่บาดแผลเลยแม้แต่น้อยแต่เพราะอาการชาที่เป็นอยู่ทำให้เชื่องช้าอย่างมากในขณะที่ก้าวเดิน พระชายาแม้ว่าจะไม่เจ็บแล้ว แต่ยังต้องระวังระหว่างการเดินเหินให้มากพยายามอย่าสัมผัสบาดแผลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพคะแม่นมฉีกำชับอย่างเคร่งครัด หกเกอเอ๋อดีขึ้นบ้างหรือยังหยวนชิงหลิงจับที่สาวคานประตูหันหน้ากลับมามองนาง แม่นมาฉีถึงกับสะดุ้งพยักหน้าตอบรับโดยไม่รู้ตัวดีขึ้นมากแล้วเพคะ หยวนชิงหลิงมองไปยังท้องฟ้าข้างนอกเมื่อครู่ยังพอมีแสงอาทิตย์อยู่แต่มาตอนนี้กลับเปลี่ยนเป็นสีเทาครึ้มครึ้มขมุกขมัวแล้วดูเหมือนว่าฝนใกล้จะตกลงมาทุกที เรื่องของหกเกอเอ๋อข้าขอโทษจริงๆนางกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาอู้อี้จนแทบจะไม่ได้ยิน แม่นมาชีกับลู่หยาหันมองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมายทั้งคู่งุนงงตกตะลึงอย่างหนัก ไม่ได้ฟังผิดไปใช่หรือไม่นางพูดว่าขอโทษ หยวนชิงหลิงเดินออกมาช้าๆนางไม่คุ้นเคยกับการสวมใส่เสื้อผ้าแบบนี้และด้วยเหตุเพราะนางชาไปหมดทั้งตัว จึงเดินได้งกงกเงินเงินเชื่องช้าอย่างยิ่งนางสอดมือเข้าไปในแขนเสื้อแต่กลับสัมผัสถึงบางสิ่งที่อยู่ในแขนเสื้อได้หยวนชิงหลิงยืนนิ่งหลังจากล้วงมันออกมาดูพลันรู้สึกว่าเลือดในกายทั้งหมดมันเหมือนกับถูกแช่แข็งไปเลยทีเดียว